ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสมาพูดเรื่องทิศทางการยกระดับวิสาหกิจเพื่อสังคมในประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันนะครับหลายคนกำลังมองถึง โลกปัจจุบันนะครับที่จะกรอบธุรกิจเนี่ยคงไม่ได้มุ่งหวังกำไรสูงสุดเพียงอย่างเดียวนะครับ สู่การสร้างมูลค่ารวมทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับผลกระทบที่รุนแรงขึ้นหลายมิติทำให้โมเดลธุรกิจเดิมเนี่ยอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป ประการแรกนะครับหากจะมองในเชิงต้นทุน วิกฤตสิ่งแวดล้อมทำให้ต้นทุนที่แท้จริงที่สูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาวะโลกร้อนภัยพิบัติที่รุนแรงขึ้นทรัพยากรธรรมชาติที่ลดลงนะครับตลอดจนถึงปัญหามลพิษ เดิมทีต้นทุนเหล่านี้ถูกผลักให้กับสังคมรับผิดชอบนะครับ แต่ปัจจุบันเริ่มนำกลับมาใช้เป็นต้นทุนทางธุรกิจมากขึ้นนะครับ ธุรกิจจึงต้องเปลี่ยนจากกำไรระยะสั้นนะครับเป็นความยั่งยืนระยะยาวอย่างไรก็ตามหากจะมองในเชิงการแข่งขันทางการค้าโดยเฉพาะการค้าระหว่างประเทศปัจจุบัน นะครับภาวะเดียวกันกับระเบียบโลกและกลไกการค้าระหว่างประเทศที่เปลี่ยนไปนะครับประเด็นเรื่องภาษีคาร์บอนนะครับที่กำลังเป็นประเด็นปัจจุบันนะครับมาตรฐาน อี เอส จี ที่นำมาใช้ร่วมกับมาตรฐานในการซื้อสินค้ากฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับ ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการค้าที่มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างเรื่องกำแพงภาษีคาร์บอนที่ในปีนี้ประเทศไทยคงจะหลีกเลี่ยงได้ยากแล้วนะครับ ประการที่สองหากจะมองในเชิงพฤติกรรมของประชาชนหรือผู้บริโภคนะครับก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับผู้บริโภคให้ความสำคัญกับสินค้าที่รับผิดชอบต่อสังคมมากยิ่งขึ้นคนรุ่นใหม่เลือกที่ทำงานกับองค์กรที่กับให้คุณค่าตนเองในขณะที่นักลงทุนให้ความสำคัญกับเรื่อง ดัชนีชี้วัดทางด้าน อี เอส จี แล้วก็ Impact Investment ครับ ประการที่สามหากจะมองในเรื่องตัวชี้วัดการพัฒนานะครับทิศทาง จี ดี พี ของโลกปัจจุบันที่โตขึ้นในทิศทางที่ลดลงเนี่ยส่งผลให้แนวคิดการพัฒนาเปลี่ยนจากการมองแค่ จี ดี พี สู่การมองคุณค่าแบบองค์รวมมากยิ่งขึ้น การวัดความสำเร็จด้วยกำไรเติบโตทางเศรษฐกิจปัจจุบันอาจจะต้องวัดด้วยเรื่องผลกระทบทางสังคมด้วยความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมด้วยความเป็นธรรมความสุขแล้วก็คุณภาพชีวิตนะครับ ธุรกิจจึงต้องมีบทบาทเปลี่ยน เป็นจากผู้แก้ปัญหาไม่ใช่เพียงผู้สร้างกำไรโดยเปลี่ยนจากการเปลี่ยนผ่านของโลกธุรกิจนะฮะกำไรสูงสุดสู่คุณค่าสูงสุดจากผู้ถือหุ้นเป็นศูนย์กลางสู่ผู้มีส่วนได้เสียเป็นศูนย์กลาง จากต้นทุน ภายนอกไม่คิดรวมนะสู่การคำนึงถึงผลกระทบทั้งหมดจากการวัดผลทางการเงินสู่การวัดผลทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันโลกให้ความสำคัญกับธุรกิจที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมสิ่งแวดล้อมมากกว่ามองแค่ผลกำไรธุรกิจที่ยั่งยืนจึงต้องหันมาดูแลชุมชนสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับ การมีกลยุทธ์ด้านสังคมที่ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันมากยิ่งขึ้น สำหรับประเทศไทยนะครับภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามฉบับปัจจุบันนี้นะครับมุ่งพลิกโฉมประเทศไทยสู่สังคมก้าวหน้าเศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนผ่านสิบสามหมุดหมายสำคัญโดยเน้นยกระดับการผลิตสู่เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับด้านการเกษตรท่องเที่ยวคุณภาพสูงการพัฒนา เอส เอ็ม อี เมืองอัจฉริยะการลดความยากจนและสร้างภาครัฐเพื่อการขับเคลื่อน จากทิศทางที่ภาครัฐมองภาพรวมในปี หกสิบเก้า ปีนี้นะครับ ไทยอาจจะเชิญเผชิญภาวะการเติบโตแบบชะลอตัวลงนะครับ ด้วยมาตรการกีดกันทางการค้าเศรษฐกิจประเทศหลักที่ชะลอตัว ภาวะการเงิน แล้วก็ด้านพลังงานของโลกที่ผันผวนนะครับ รวมถึงการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ที่นำไปสู่การย้ายฐานการผลิต และที่สำคัญคือการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำที่ส่งผลต่อเรื่องการค้านะครับ โดยเฉพาะมาตรการทางด้าน อี เอส จี ที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วทำไมวิสาหกิจเพื่อสังคมหรือว่า เอส อี จึงอาจจะเป็นหนึ่งใน solution นะครับ เอส อี สามารถสร้างความยั่งยืน พึ่งพาตนเองได้นะครับ โดยไม่ต้องรอเงินบริจาคทำให้การแก้ปัญหาสังคมหรือสิ่งแวดล้อมดำเนินไปอย่างต่อเนื่องไม่หยุดชะงักนะครับ เอส อี แก้ปัญหาได้ตรงจุดและช่วยให้เป็นระบบง่ายยิ่งขึ้น ด้วยความคล่องตัวของภาคธุรกิจที่สามารถออกแบบบริการ หรือผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ปัญหาสังคมได้อย่างมีมีประสิทธิภาพที่มากกว่า